มาดูผลการแข่งขันของนักกีฬาไทยครับ เริ่มที่การแข่งขันแบดมินตันครับในรายการ World Tour Super ห้าร้อย โคเรีย โอเพ่น สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองซูวอน ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ประเภทหญิงเดี่ยวรอบแรก เมศุภนิดาเกตทองนักแบดมินตันหญิงเดี่ยวของไทย ไล่ตอนเอาชนะโพลีนาบูงโรวาจากยูเครนขาดลอย สอง เกมรวด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบหก รอบที่สอง เมศุภนิดาจะเจอกับพักกาอึนนักแบดมินตันของเจ้าถิ่นเกาหลีใต้ ขณะที่พรพิชาเชยกีวง อีกหนึ่งนักแบดมินตันสาวไทย ก็ลงแข่งขันในประเภทหญิงเดี่ยวรอบแรก แล้วก็แพ้ทางด้านของยอเจียมินนักแบดมินตันจากสิงคโปร์ไป ศูนย์ต่อสอง เกม สิบต่อยี่สิบเอ็ด แล้วก็ ยี่สิบต่อยี่สิบสอง ส่วนประเภทคู่ผสมรอบแรกนะครับ ภัคพลเทียงรักรัศกุลจับคู่กับซับซิรีตั้งรัตนชัยพบกับเฟิงหยางเจ๋อที่คู่กับทางหวงตงปิงของจีน ปรากฏว่าคู่ผสมของทางเราแพ้ไป ศูนย์ต่อสอง เกม สิบสองต่อยี่สิบเอ็ด ต่อ และก็ สิบเอ็ดต่อยี่สิบเอ็ด ปิดท้ายอีก คู่หนึ่งในประเภทคู่ผสมรอบแรกนะครับ คู่ของลุธนภักดิ์อูบทองที่จับคู่กับเชิญนิชาสุดใจประภารัตน์เอาชนะคู่ของฮูปังรอนที่คู่กับเฉิงซูหยินของมาเลเซีย สองต่อหนึ่ง เกมเกมแรกเราแพ้ก่อนวุดวิดครับ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสาม แล้วมาชนะ สอง เกมหลังครับ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า เข้ารอบที่สองจะเจอกับคู่ของจีนต่อไป